สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติด Soundtiss กับ
ไอซ์ไอสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนจะเจอกับเสียงสูงไปตลอดทั้งคลิปของ Soundtiss นะคะ คนที่ติดตามตู่เนี่ยอาจจะเจอความแบบว่า monotone เสียงแบบเรียบๆ
คือไออะขออภัยไว้ก่อนเลย ขอขอโทษ ถ้าเกิดว่าทำให้ทุกคนระคายหู หรือว่าเกิดเหตุผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ไม่เป็นไรพี่ไอจะเป็นความสดใสของช่องของหนูอีกหนึ่งครั้ง
จะพยายามควบคุมความประพฤติให้เสียงไม่สูงและไม่พูดลาวอีกวายอ่าเอาฝากเนื้อฝากตัวแฟนคลับนะคะณจุดนี้
เอ็นดู อ่า ก็ก็คือวันนี้นะคะพี่ไอมาบุกบ้านตู่ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นบ้านเราเนี่ยก็คือต้องไปตามในช่องพี่ไอนะ
พูดเลยว่าทุกซอกทุกมุม
ชอบทุกมุม
บ้านที่ตุ๋ยไม่เคยเปิดดิฉันเปิด อะไรที่ไม่เคยมีคนถามดิฉันถาม
ใช่ ถูกต้อง
ก็คือเผือก
ที่สุด <laughs> ไม่ปฏิเสธด้วย <laughs> อ่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยลากพี่ไอมา คือก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ตามอ่ะจะรู้ว่าพวกเราสองคนมีการสลับลุคกันเกิดขึ้น
ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าเป็น Talk of the Town
กระแสตอบรับดีมาก
ทุกคนบอกว่าน้องตู่อย่าแต่งตัวแบบนี้ ทุกคนบอกว่าพี่ตู่ไม่ได้เลย
เป็นคำว่าอย่าหาทำ
อืม วันนี้เราก็เลยมาสลับกันบ้าง แต่ว่าไม่ได้ไปสลับลุคการแต่งตัว แต่วันนี้จะมาสลับลุคการแต่งหน้า
ไม่ได้ช่วยเลย อันนี้พูดเลยว่าความหนักใจทั้งหมดอยู่ที่ไอซ์
<laughs>
เพราะว่าตู่แต่งหน้าเฟี้ยวฟ้าวมาก แบบว่าแบบ
นี่เป็นคนแต่งหน้าแบบเล่นใหญ่
โอ้โหแต่งหน้าแบบเอะอะ
เออเอะอะ
แล้วปกติพี่ก็คือแบบว่าเรียกได้ว่าไม่แต่งหน้า แบบถ้าเกิดเทียบกับตู่กับพี่เป็นคนแบบหน้าโลน
แล้วก็คือเราก็เลยให้เลือกกันมาคนละหนึ่งรูปนะคะ ที่แบบว่ารู้สึกว่าแต่งหน้าอันเนี้ยก็คือต้องปังแน่ๆซึ่งตู่ก็เลยเลือกรูปนี้ค่ะ แปะรูป
อืม เป็นลุคที่เห็นชอบว่าชีวิตนี้ไม่รู้จะแต่งหน้าลุคนั้นตอนไหน
<laughs> เออ
อายไลเนอร์ใต้ตาล่างดาสีดำเนี่ยไม่มีเลยมั้ง
พี่ไอไม่เคยแต่งตาแบบขึ้นเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่
นอกจาก
ส่วนของตู่พี่ก็เลยเลือกเป็นลุคนี้ คือเป็นลุคใสๆเหมือนแบบคือจริงๆต้องบอกจากที่มาของลุคเนี่ยคือเพราะว่าพี่อายุสามสิบ
ใส่ๆนางเอกเกาหลี <laughs>
การแต่งหน้าเนี่ยก็คือน้อยลงเพราะเราแต่งหน้านั้นปุ๊บเราจะดูมีอายุทันทีต้องเหมือน้แบบใสๆเหมือนแบบตื่นมาแล้วหน้าเป็นอย่างนี้เลยไม่ได้แต่ง
โอเค ได โอเค
ปากเสียเลือธรรมชาติ
เสียงสูงเสียงสูงนะ
ปากเสียเลือธรรมชาติ
<laughs> พี่ไอโดนห้ามเป็นตัวเอง
แก้มสีแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค กดตัวเองอะ พี่ไอคือกดตัวเองอะ
กลัว energy พุ่ง
<laughs> เป็นตัวเองได้ไม่ว่ากัน
เป็นยังไง
ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ พี่ไออะก็คือให้ของของเรามาแล้วเพราะว่าเป็นของแบบของขวัญขึ้นบ้านใหม่
อายเหมือนกันที่แบบว่าเป็นสิ่งนี้ ไม่จะบอกว่าต่อให้เราเปลี่ยนลุคยังไงก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้คือผิว ต้องเลือกรองพื้นให้ถูกเบอร์
ต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใช้รองพื้นของอะไร
นี่ค่ะ นี่คือรองพื้นที่เราใช้ในวันนี้นะคะ สีนี้คือ Sulwhasoo PerfectingFoundation นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนน่ะ รู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย Sulwhasoo มันจะมีตัว cushion ก่อนหน้านี้
Perfecting Cushion ปังมาก
ดีมาก เราก็ใช้
อืม ขายไปเป็นล้านตลับ
packaging คือเวอร์
เวอร์
แล้วเขาก็เลยออกรองพื้นตัวนี้ออกมาค่ะ ซึ่งขอเรียกว่ารองพื้นที่ทำให้ผิวหายใจได้
ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้นะคะทุกคนเขามีเทคโนโลยีที่สามารถทำให้อากาศซึมผ่านเข้ามาได้
ก็คือผิวของเราเนี่ยเหมือนแบบว่าแต่งหน้าไปแล้วเหมือนแบบผิวหายใจได
ถูกต้อง มันจะหายใจได้ ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮันจิ
้
ซึ่งเป็นกระดาษเกาหลีที่แบบเขาผลิตมามากกว่าพันปี
ก็คือเลิศมาก
ถูกต้อง
แล้วคือเนี่ย inspiration ต้องมาจาก Perfecting Cushion นั่นแหละที่ขายดีมาก
ใช
แล้วอันนี้ก็เลยหนึ่งสองสามกลายร่างจาก
่
cushion เป็นรองพื้น
ถูกต้อง แล้วคือพี่ไอก็มีการลองก่อนตู่ไปแล้ว
ถูกต้องว่าพี่แบบอดใจไม่ไหวเพราะพี่เป็นสาวเกาหลีซึ่งพูดเลยว่าเนื้อมันเนี่ยโอ้สุดฉ่ำแล้วสีแล้วสี
โอเค
สีมีให้เลือกเยอะ
ทำไม
ก่อนที่คนจะเข้าใจว่าเฮ้ยงานผิวเกาหลีอะมันจะต้องแบบว่าขาววอกหรือเปล่าแบบว่าพี่ไอใช้ได้ตู่ใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันขาวอะไรเงี้ย
มีมีสามสีเท่านั้นแหละ อืม
no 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 มีห้าสี
ว้าว เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยเพราะว่ามีไปถึงแบบเบอร์ยี่สิบห้า
มีแบบสิบสามสิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้า
เลิศ
ราคา สองพัน บาท
เฮ้ย ราคาดี
คือจะบอกเลยนะว่า packaging คือราชนิกูลมาก
ใช่ราชนิกูลที่สุด
packaging คือเหมือนออกมาจากในวัง
มันมีความเหมือนแบบขวดน้ำหอมใดๆต่างๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะทุกคน
ใช่คือ มันเป็นรองพื้นเนื้อ liquid
หุยแต่พอลงไปแล้วมันมีความแบบ
เหลว
ใช่
texture มีความแบบว่าไหลลื่น
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความบางเบาเกิดขึ้นแน่นอน
ถูกต้องผิวหายใจไงหายใจไง
หายใจได้ หุยพอสัมผัสแล้วแบบเบามากทุกคนเบามาก ลองลงให้ดูครึ่งหน้าละกัน เพราะเขาบอกว่ามันจะมีความแบบปกปิดดีแต่มีความบางเบา
อ๋อ อ่ะอ่ะ
จริงๆแล้วเขามีแปรงมาให้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งแปรงอะคือเวอร์ดูแปรงดิ ทองคำอะเหมือนทองคำจริงแบบ
แต่งงานด้วยทองคำ
เออ เดี๋ยวเราจะลองลงด้วยแปรงเพราะอยากรู้
เฮ้ยกันพี่ลองลงด้วยมือดีกว่าเผื่อแบบคนที่แบบว่าไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมอะไรอย่างเงี้ยลงด้วยมือจะเป็นอย่างไร
เฮ้ยดี แปรงดีมากทุกคน
สิ่งที่ยายชอบที่สุดเลยนะกลิ่นหอมมากเลยอะ
จริง
มันกลิ่นสไตล์แบบหอมหวนอะ
คือเราว่าตัวรองพื้นมันบางเบาอยู่แล้วแต่ว่าพอใช้แปรงมันทำให้เบายิ่งขึ้น ผิวหายใจได้ของจริง ซึ่งถ้าเราอยากให้มันปกปิดมากขึ้นน่ะเราก็แค่ลงไปเฉพาะจุดที่เราอยากให้มันปกปิดอะไรเงี้ย
ถ้าถามพี่นะเนื้อมันจะอุ่มชุ่มชื้นมากเลยอะรู้สึกถึงความบำรุงผิวอะคือเนี่ยลงแบบไปใช้มือลงอะปาดปั๊บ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 หน้าเนียนแล้วอะ
จริง ต้อง อุ้ยนะอุ้ยพี่ไอ้นั่นเนี่ยจริงพี่ไอ้สีตรงมาก
สีคือเกิดเพื่อพี่ตั้งชื่อสีไว้พาดีได้เลย
จริง จริง
<laughs> แบบว่าเหมือนแบบไม่ทารองพื้นนี่คือ before และนี่คือ after ค่ะ
เมื่อกี้หันไปตกใจ
ใช่ปะ
มันแบบมันมีความฉ่ำน้ำอ่ะไปทุกคน อันนี้คือตู่ก็เป็นคนผิวเข้มนะ ซึ่งเบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยตู่ใช้ได้โดยที่แบบหน้าไม่ลอยอ่ะ นี่เดี๋ยวเราลงตรงใต้ตาเพิ่มเพราะว่าเป็นคนใต้ตาคล้ำนะคะ
ต้องไอซาดีไม่ใช้คอนซีลเลอร์
จริงเหรอ
จริง
โอเค
กูกูรู้ว่าแบบไม่ใช่ผิวจริงจะไม่ใช้จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์
โอเคเลิศ เฮ้ยทุกคนปกปิดดีจริงว่ะ เขาไม่ได้มาเล่นๆจริง
ที่ว่ามันเป็นปกปิดแบบปานกลาง to แบบ high คือหมายถึงว่าแบบตอนแรกอะเห็นไหมกะจะยังเห็นอยู่ตอนเนี้ยกะเริ่มหายแล้วเพราะว่าเราลงซ้ำอีกหนึ่งครั้ง
ใช่ ใช่ ก็คือถ้าสมมติว่าลงครั้งแรกอะเราก็จะได้งานผิวที่สวยมากๆ แล้วก็เบามากๆ แต่ถ้าเราอยากปกปิดเพิ่มเราก็แค่ลงเพิ่ม บิวมันเข้าไป
ถูก
ให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะทุกคนหุยทุกคนผิวดีมาก ดูสิ อุ้ยหน้าเงาทั้งคู่เลยอะ
ทำ
อันนี้ตัวแทนของเบอร์อะไรคะ
ยี่สิบสามค่ะ
อันนี้ตัวแทนของเบอร์ยี่สิบห้านะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนผิวดีจริง อันนี้ของจริงแบบไม่ได้เวอร์ ผิวดีมากทุกคนไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลย
ในลองหันให้ฟังสิคะไม่สวยแล้ว
โอเคโอ้ยหน้าหมองมากเลยฝั่งเนี้ยดูฝั่งนี้
ไม่ได้แหละ สวย
เลิศอ่ะ
ปัง
ลงเพิ่มยอดผิวแล้วสวยไหม
พี่อาร์ตผิวน้องตู่หรือผิวน้องไอซ์สวยกว่ากัน
โหยากจังผลิตภัณฑ์เขาดีอ่ะ
ว้า
อ่า
โอเค เฮ้ยแปรงเขาเลิศอะปาดปืนปาดปืนแล้วเสร็จเลยอะ
เอาจริงรองพื้นเนี่ยดีมากจริงๆเว้ย
จริงๆ อันนี้พูดจริง
แบบไม่จะพูดเองว่าคือแบบมันดีจริงๆอะ
ดีจริง นี่คือไม่ได้แบบว่าสปอนเซอร์เราเราเวอร์นะ
ใช่
แต่ดีจริง
เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าดีจริง
เออ
แบบดีจริงๆ
เราบางคนไม่ชอบทารองพื้นหนา เรารู้สึกว่ายิ่งทาหนามันจะยิ่งโป๊ะ
อ่า
เรารู้สึกว่าการทำให้ผิวได้หายใจได้มันดีกว่าการที่แบบอัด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 รองพื้นที่มันแบบแน่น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 เข้าไปอ่ะ เรารู้สึกว่ามันจะทำให้ผิวมันจะหนัก
จริง ใช่ผิวดีมากเลยอะ
อืมจริงเรามีความสุขกับการลงรองพื้นมากเลยนะตอนเนี้ย
คือตอนนี้คนดูต้องรู้สึกว่าเราสองคนเวอร์แน่เลยแต่พี่อยากจะบอกไงว่าเราไม่ได้เวอร์มันดีจริงๆทำไงดีอะที่ว่าตอนนี้คนไม่เชื่ออยู่
อืม จริงเราไม่ได้เวอร์ เขาต้องซื้อ <laughs> ถูกราคาเท่าไหร่คะคุณไนท์
ต้องลองซื้อไปพิสูจน์จริง สองพันบาทค่ะ
เออทุกคนแล้วแบบสีอะเลิศอะคุณน้องตู่สามารถมีรองพื้นของเกาหลีเป็นเบอร์ที่ฉันใช้ได้
ยังไม่จบ
มันมีอะไรอีก
ลงรองพื้นเสร็จแล้วออกจากบ้านเลยได้หรอ
ไม่ได
เพราะอะไรอากาศร้อน
้เพราะว่าเราต้องลงแป้งกันด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งของเราในวันนี้ ให้ดูความราชนิกุลหนึ่ง ความเวอร์ความใดๆก็คือ สิ่งนี้นะคะ ชื่อว่า Sulwhasoo PerfectingPowder ค่ะ ตอนเปิดก็คือ ลูกคุณ step ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าตัวพับยังใช้ไม่ได้นะคะ เปิดออกมาอีก step หนึ่งว้าวมาก
เป็นแบบแป้งลูกคุณ
ที่สุด
แล้วคือมีสามเฉดสีด้วยกันมีแบบว่าสี
ต้อง
translucent สีเบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เบอร์ยี่สิบสาม
ใช่
แอบอยากรู้ว่าเบอร์ศูนย์หนึ่งที่เป็น
ใช่
translucent เนี่ยมันเป็นยังไงอ๋อจะเป็นสีขาว
เขาบอกว่าแป้งตัวนี้จะมีความเนื้อละเอียดมาก แต่เป็นแป้งที่แบบว่าช่วยทำให้แบบว่าหน้าของเรามีความชุ่มชื้น
คืออ๋อ
งงไหมปกติแป้งมันจะมีความทำให้แบบว่าหน้าของเรา matte แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแป้งที่ทำให้ผิวของเราดูดี
ก็คือแบบว่าชุ่มชื้นไปด้วยแล้วก็ matte ไปด้วย
ต้อง
แล้วก็คือกลิ่นหอมมาก
เขาบอกว่าเป็นแป้งที่แบบเคลือบด้วยความชุ่มชื้น
ที่ลองใช้เบอร์สีขาวแล้วกัน
ได้ เดี๋ยวหนูจะลองใช้เบอร์ยี่สิบสาม หอมจริง
หอม
อืม
แล้วพัฟอะคือนุ่มฟู
คนตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นผ้าที่ขึงไว้ feel ตาข่ายแล้วแบบนุ่มแล้วคือมันทำให้แป้งที่ออกมามีความเนื้อละเอียดที่สุด
จริง จริง
เราจะลงใต้ตาก่อน เขาบอกว่าแป้งตัวนี้ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ดีมาก แล้วก็มีสารสกัดจากสควาเลนน้ำมันธรรมชาติ
อืม อ่า
ที่สกัดมาแบบด้วยพืช ก็คือมาทำให้แบบทำให้ผิวหน้าของเรามีความฟู
อืม
มีความผ่อง มีความชุ่มชื้นได้ๆใช้อันนี้ก็คือจะมีความผิวยืดหยุ่นเปล่งประกาย
เอ
ใส่เหมือนดาวในท้องฟ้า
เฮ้ยค่ะเลย อู้อยากอาบแล้ว
ชอบมากเลยอ่ะ คือมันพอเรากดขึ้นมามันแบบมันไม่เยอะเกินไปเนาะ
ใช่
มันพอดี หน้าเราไม่ดูแป้งเกินไป ทำไมพี่ไอเสร็จดอยจัง
เพราะว่าแป้งมันดี
<laughs> ระบบเข้าเรื่องนี้ได้เสมอจริง ตัวนี้ทุกคนราคาดีมาก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มีทั้งหมด สาม เฉดสี Translucent ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม ค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้เขาบอกว่าจะไม่ทำให้ตกร่องใดๆบางเบาธรรมชาติ
อื ม
เพิ่มความชุ่มชื้น
ให้หน้าของเราสองคนเป็นเครื่องพิสูจน์
ผิวดีจริงตอนเนี้ย
จริงๆดีมาก
คนเราไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดีแต่ว่ามันดีจริง
ไม่รู้จะพูดไงแต่มันดีจริงๆใช่ปะใช่ปะ
มันไม่ได้มันไม่ได้อวยไปมากกว่านี้แล้ว
จริงมันคือดีมากเลยอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะคะ พี่ไอพี่ไอคิวเข้มมากพูดเลยต้องโก่งแล้วก็เส้นเล็กด้วยจริงๆแล้ว
เนี่ย แล้วคิ้วที่สักมาคือยังไงอ่ะช่างมันอย่างเงี้ยหรอ อันนี้คือเราให้แต่งหน้าตัวเองใช่ไหมกดปุ่มช่วยเหลือให้ตู่เขียนให้ไม่ได้ค่ะ
ได้ ไม่ได้ หน้าพี่ไอโคตรเศร้าเลยอ่ะ
ก็ไม่ใช่ง่ายนะคะคุณผู้ชมแต่งหน้าตู่ Soundtiss อะทำได้ก็ทำทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วมันไม่ใช่ง่ายแต่งหน้าอย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น
มันทำไม่ได้เนาะ
เราบทเป็นนางโมโหล่ะ
รับบทแต่งหน้าไม่เป็นหนึ่ง ต้องให้อีกคนนึงตรวจการบ้านนะ
ได้
ไหวไหมไหวไหม
ได้แอบสงสารอยู่เพราะว่าคิ้วเข้มสุดๆไปเลยตอนนี้
ต้องเข้มกว่านี้อีกปะ
พอแล้ว <laughs> พี่ไอต้องคิ้วตรงๆหน่อยเนาะ
ตรงๆแล้วก็ฟุ้งๆแบบไม่เห็นต้นไม่เห็นปลายแบบแบบคิ้วมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
โอเค โอเคเลย อุ้ยทุกคนคิ้วเราอ่อนแล้วคิ้วหนูอ่อนไหม
ทุกคนคิ้วเราเข้มแล้วเหมือนกันถูกหรือผิด
พอแล้วหนูว่าพอแล้ว
พอแล้วใช่ปะ
แต่หนูว่าหนูอยากให้พี่แบบลงเก็บแบบว่าขอบให้มันเล็กๆอะไรเงี้ยทำทำให้ได้ไหมวะ
เก็บของให้มันเล็กๆได้แหละกติกาใครตั้งตู่
โอเค
ใครเป็นคนแก้ตู่
เออ
นี่ช่องใครตู่
ถูกต้อง
ตู่จะทำอะไรทำ
<laughs> หนูจะทำให้เอง
โดยการใช้อะไรคะ
Perfecting ค่ะเอามาเก็บขอบคิ้วซะหน่อย นี่ให้ให้ดูให้ดูให้ดูคิ้ว มันเล็กลง
เล็กลงฟึบเลย รองพื้นเขาก็ปกปิดเนาะ
<laughs> นี่ไงคิ้วเล็กแล้ว
งงอ่ะเออได้ด้วยอ่ะ
คิ้วเล็กแล้ว
เปลี่ยนทรงตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอยู่ทรงนี้มาก่อนในชีวิต
จริงเหรอพี่ไอ้มันดีมากการทำอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหเป็น beauty blogger มากี่ปีอะเป็น beauty blogger มากี่ปีไม่เคยทำเลยคืออะไรดี
<laughs>
หืมคิ้วแหลมเปียวอะไรบนนั้นน่ะ โอ้
อันนี้อึ้งจริงใช่ไหม
อึ้งจริง อึ้งจริงเลยแบบ
ต่อไปงานตาละกันพี่ไอ
อ่าเน้นที่ชมพูเลยน้ำตาลเนี่ยแค่นิดเดียวแซมๆแต่ว่าหลักๆคือตานี่เป็นสีชมพู
โอเค โอเคโอเคลงชมพูก่อนเลยก็ได้
ชมพูละมุนละม่อมอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่ะลงชมพูละมุนละม่อมแล้วเป็นสีชมพูที่หนูไม่เคยใช้สีเลยรู้ป่ะเพราะหนูว่าแบบสีผิวหนูต้องใช้แล้วลอยแน่ๆ
ลองดูพี่ใช้พี่ยังลอยเลย
เอา
แต่เป็นรอยแบบเกาหลีไง
สีสวยนะเนี่ย วาซัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
แค่เขาว่าสั้นนี่เขาต้องใช้ยังไง
ก็แบบว่าไป
อ่า
อ่ะ ไม่เข้าใจอยู่ดีแบบว่าว่าไป
แล้วหนูต้องลง glitter ตรงกลางตาใช่ปะเป็น shimmer
เล่นมาเนี่ย
จริงเหรอ
นี่เป็นสีเบอร์กันดี
อ่ะหนูเช็ดออกก็ได้
<laughs> ไม่งั้นก็ต้องแบบว่าลง glitter วาวๆเนี่ยกันต้องแบบสีอ่อนๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่อนๆกลางตา
โอเคได้ ได้เลย หนูมีโควต้าแค่อายแชโดว์สองสีนี้นะ
ถูกแต่ว่าจริงๆเลยพี่อยากให้น้องตู่อะเพิ่มความวาวตรงหัวตาให้จึ้งๆ
tap ได้นิดนึงแต่ว่าเหมือนแบบกลัวคนไม่รู้ว่าตามี
โอเคได้
glitter อย่างเงี้ยเออ
โอเคได้
glitter ต้องแบบเอะอะให้คนทั้งประเทศเห็น
แล้วพี่ก็ต้อง
อ่ะหนูเอะอะยัง
เอะอะแล้วได้ถูก
อันนี้คือลิปมันเหรอ
ไม่นี่ลิปนี่ทางทางลุกเนี่ยได้ทาสีนี้สีเดียวเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ลุกวันนี้คือสีนี้สีเดียว
พี่ไอ้ไม่มีสี
มี ชมพูฉ่ำเลย
โอเคได้เลย
ตาหนูต้องกินอันนี้อายไลเนอร์สีชมพู พี่ชอบมาก
โอเค
มันจะแบบ
พี่จะเน้นแบบว่าเบาห้ามให้แบบว่าเลยมากนะแล้วก็หางก็คือจะยาวๆเฟี้ยว
โอเค โอเคเลย
ออกไป
ได้มา
ของตู่คือสีดำ
หางก็คือเชิดขึ้น
เชิดขึ้น
แล้วก็หางล่างอ่ะหนูหนูวาดขนตาเองด้วย <laughs> หนูวาดขนตาเองด้วยข้างล่างอ่ะ
วาดขนตาด้วยอะไร
หนูก็จะใช้แบบตวัดเส้นอย่างเงี้ย ชึบชึบชึบอย่างเงี้ย เฉียวๆนะพี่ไออายไลเนอร์ต้องเฉียว
เฉียวเลยอะ
เฉียวสุด
โอเคโอเค
เฉียวเหมือนมอไซค์อ่ะ หนูกรีดอายไลเนอร์ถูกไหม
ได้ แต่งจริงมันเฉียวไปอะ
อ๋อตายแล้ว
แต่ว่างั้นน้องตู่ต้องเติมตรงท้องอ่ะเออเออตรงตรงท้องล่างอ่ะเออเออให้มันแบบเออให้มัน
อ๋อโอเคได้ มันจะได้ไม่เขียวฮะ แบวแหละ
ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
<laughs> อ่ะพี่ไอหนูอายไลเนอร์เสร็จแล้วหนูจะรอพี่
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
หนูจะรอ
น้องตู่
เลิศ
ตรวจกันบ้านนะคะคุณครูเนี่ยหรอ
ใช่
เนี่ย
ใช่ <laughs>
ไม่หัวเราะยังมีความสุขขนาดนั้น
แล้วก็เติมน้องคนนี้เข้าไปที่ขอบตา
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่สู้เขานะพี่ไอ
เออสู้ๆนะไอ สวยนะจริงๆลุคเนี้ยรู้สึกว่าลุคเนี้ยสวยพี่คงไม่แต่งหรอกพี่รู้สึกว่าพี่กลัวจะสวยเกินไป
ไม่รัดไม่ดัดแล้ว อ๋อ
เป็นปะอยากให้มันขนาดนั้นอ่ะเข้าใจปะ
เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวด่าแหละด่าในใจ
แต่หนูชอบลุคนี้นะพี่ไอ
ไม่ ดูแบบเป็นคนสวยคนนึงอะแต่แบบว่าไม่ค่อยกล้าแต่งอะกลัวคนอื่นเดือดร้อนไปดู
เออ อันนี้พี่ไอพี่ไอแต่งหน้าตามลุคโทมิเอะ
เออเป็นคนสวยทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่เป็นคนสวยที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงๆของจริงเลยอ่ะ
เขาเป็นการ์ตูน
อืมใช่หนูอินอ่ะพี่
อืม อ่ะก็บัตรมาซาร่าเนาะอ่ะ ต้องแต่งบ่อยๆแล้วอะจะทำไงดีอะเดี๋ยวสวยอะ
หนูว่าคนต้องชอบพี่ไอลุคนี้แน่ๆ เนี่ยสวยสวยแบบคนอื่นเดือดร้อนแน่นอน
สวยเฉียวเปรี้ยวซ่ากากัน
ต้องที่สุด
วันฮาโลวีน
แต่งต่อ
แต่งต่อ หรือพี่ต้องปัดคิ้ว
ได้แค่ต้องเติมแบบอายไลเนอร์ด้านล่าง ได้เลย
ไม่ได้หรอก โอ้
เสร็จแล้ว
วาดประหนึ่งว่าหน้าพี่เป็นผืนกระดาษคุณผู้ชมเห็นนิดนึงได้ไหมอะว่าเพียงการกระดิกนิ้วนิดนึงของน้องตู่ก็คือรังสรรค์ขนตาล่าง
ได้ อ่ะซูมซูมซูม
บ้า
เออ
เฮ้ยเฮ้ยจริงพี่สวยนะ
มาปัดแก้มกันดีกว่า
น้องตู่ไม่ปัดนี่
ปัดเบาต้องใช้อันนี้แบบเบาที่สุดในโลก
ของพี่เนี่ยคือบอนเซอร์ปกติเลยแต่ว่าแก้มอะเห็นตั้งแต่หน้าปากซอยแบบว่าชมพู
โอเค
แก้มสีชมพูอย่างเงี้ยหนูปัดช่วงตรงแบบอย่างเงี้ย
ตะโกน โอเค
จูมูจีมีอย่างเงี้ยปัดทุกช่วงตรงไหนที่เป็นช่วงของแก้มปัดหมดเลย
ส่วนของหนูคือเบามาก
เบามากแทบไม่ปัด
เอะอะยัง
เอะแหละเริ่มเอะแล้วแต่ตู่ต้องให้มันกลืนๆด้วยนะอย่าแกล้งตัวเองเออแบบเออเออผืนแผ่นดินใหญ่นิดนึงแต่ว่าเออแบบเหมือน
ทำไมเราต้องปัดแก้มกว้างขนาดนี้
เอ้ามันให้เหมือนแบบไม่รู้เลยว่าแก้มมาจากตรงไหนอะไรเงี้ยนึกออกปะเติมความวาวด้วยนะ
ได้เลย
ความวาว แล้วน้องตู่ทาไฮไลท์ปะ
เดียวเท่านั้นลุคนี้ต้องทานิดเดียว
โอ้ยนี่ใช่เลยนี่หน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีฉ่ำเปียกฉ่ำเปียก
จริงขอเรียกว่าฉ่ำเปียกเลยตอนนี้ตอนนี้
ฉ่ำเปียกต่อไป
ทาลิปสติกหรือเปล่า
ของพี่ก็คือลุคนี้คือสีเดียวเลยฉ่ำๆแล้วก็เติม gloss
ไม่เคยเกิดมาแล้วแบบทาลิปแค่นี้เราออกจากบ้านนะพี่ไอ
gloss เนี่ยนะคะเฉพาะตรงแบบปุยปุยปากอะ
ปุย
ปุยปุยแบบว่าแบบ
ปุยปุยปากคืออะไรก่อน
ตรงนี้ตรงจมูกข้างบนกับจมูกข้างล่างปุยปุยปาก
อ๋อ โอเค แต่งหน้าแบบไฮอ่ะสวัสดีค่ะอุ้ยสีสวยอะพี่ไอ เฮ้ยเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าพี่ไอ
ดีเพื่อความแน่น
ไปค่ะ อยู่ดีโอเคทุกคนเพิ่มจุดต้อง
จิ้มเลยนะ
จิ้มเลย เออจังสั้นแหละเออเลิศ
สวย
เลิศไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
สวยป่ะ
เมื่อกี้นั่งแล้วแบบโอ้
โว้
แกงตัวเองอีกแล้วในช่องของ Soundtiss อีกแล้ว
ไปต่อไม่ถูกเลย
ก็คือให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะว่าพวกเรารอดไหมกับลุคนี้นะคะ
เนี่ยยังหาทางนั่งไม่ถูกเลยว่าโทษนะใส่ชุดอย่างเงี้ยเราต้องนั่งท่าไหนหรอเหมือนแบบ
แล้วคืออันเนี้ยคือพี่ไอบอกว่าแบบ
น่ารักมาก
น้องตู่มันจะรุงรังไปปะพี่ไอถามคำนี้กับหนู
น่ารักอะจริงๆตรงนี้คือพอดีพอดี คือเสื้อนี้น่ารักมาก นี่ก็ซื้อมาแบบคือน่ารักมาก
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักจริง
ตุ้มหูคือสีมีความ match กัน แล้วก็ใส่ที่คาดผมเล็กน้อย
ของตู่คือสีดำ
จบ ไม่มีคำบรรยายใต้ภาพเพิ่ม แต่ว่ามีกางเกง
ดำ
มีกางเกงที่ที่บ้านนะไม่มีเลยนะคือกางเกงทรงนี้เรียกว่าอะไรหรอ
มันเป็นทรงลุงอ่ะ มันเป็นทรงวินเทจแบบขาบานๆอะไรเงี้ยสบายๆมาก
แล้วก็จริงๆใส่สีดำแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ดูผอมลง ตอนนี้พี่หนักประมาณสามสิบแปดแล้ว นี่แบบพี่ทำไมพี่ผอมขนาดนี้ คือจริงๆคือจริงๆคือไม่ใช่
สีดำจะทำให้เราผอมพี่ไอ
สีดำทำให้เราผอม
คือหนูอยากผอม แต่พอหนูใส่ชุดนี้หนูบวมมากเลย
น่ารัก
มันแบบมันเอะอะ มันปุ้งปัง
มันดู มันดูน่าจับ
เออเหมือนก้อนมาร์ชเมลโล่อะตอนเนี้ย
อย่างเงี้ย มันน่ารักอ่ะ หน้าบ้าง หน้ายังไง
อ่ะทุกคน
สวย ซูมเข้ามาคุณเนยซูมเข้ามา ให้เห็นว่าแบบผิวดีแค่ไหน
นี่นะคะทุกคน เราผิวสวยขนาดนี้เพราะว่าเราใช้
Sulwhasoo Perfecting Foundation
เนี่ย
อ้าว ไม่ได้เข้าซีนขายของเหรอตู่เอาใหม่
Sulwhasoo Perfecting Foundation
Yeah and Sulwhasoo Perfecting Powder.
อาตาเธอช่องเธอ
วันนี้นะคะหน้าของเราดีมากๆ เพราะว่าเราใช้ Sulwhasoo Perfecting Powder
Yeah.
คอนเซ็ปต์แบบดิสนีย์
Sulwhasoo Perfecting Powder.
ว้าว
ว้าว ว้าว
โอเคทุกคนก็ถ้าใครอยากซื้อนะคะ ไปซื้อกันได้ ตัวรองพื้นเนี่ยราคา สองพัน บาท ส่วนตัวแป้งนะคะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท รองพื้นมีทั้งหมด ห้า เฉดสี แป้งมีทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะทุกคนไปซื้อกันได้ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ตู่กับพี่ไอซ์เนี่ยมา collab กันอีกเนี่ย
ก็ไม่ต้องบอก
ช่วงนี้ collab กันแบบกันเก่งมาก จนแบบลูกค้าเข้าอ่ะทุกคน
เออ ยินดี <laughs> แล้วกัน
ยินดี จริงๆ ยินดีเสมอใครอยากทำอะไรก็คือคอมเมนต์บอกมาได้เลย
ใช่
ถ้าเราลองสลับแฟนกันล่ะ
หายนะ
อย่าหาทำเลย
ยากอย่าหาทำเลยวันนี้จริงๆลุคนี้สวยมาก
ใช่ ถ้าใครอยากให้เห็นลุคไหนอีก หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคนวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ